สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอล AFC Champions League รอบแบ่งกลุ่มนัดแรกประจำคืนวันพุธที่ 20 กันยายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่ชอนบุ๊กก็เฉือนเอาชนะคิชิไป 2-1 ไลออนซิตี้แพ้ให้กับแบงคอกยูไนเต็ดไป 1-2 โดยที่เกมนี้เนี่ยไลออนนำไปก่อนจากเดโก้โลเปสก่อนที่แบงคอกได้ 2 ประตูจากเอเวอร์ตันแล้วก็ทิติพันธ์พ่วงจันทร์ บุรีรัมย์ก็เปิดบ้านถล่มเซียเจียงไป 4-1 ครับ เกมนี้เจ้าบ้านได้ประตูจากลอสนาดูบูย่าโกลันคาวสิกเหมา2ครับ อีกหนึ่งลูกมาจากพันษาเหมวิบูลย์ส่วนทีมเยือนได้ 1 ประตูจากเลโอซูซ่า เมลเบิร์นซิตี้ก็เสมอกับเวนฟอร์เรตโคฟูไป 0-0 ฮานอยแพ้ให้กับโปฮังไป 2-4 ส่วนวูฮันก็เสมอกับอุระวะเลสไป 2-2 นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนล่าสุดเนี่ยเริ่มที่กลุ่ม F อันดับ 1 และก็ 2 เป็นแบงคอกกับชอนบุ๊กมีทีมละ 3 ส่วนคิชิกับไลออนยังไม่มีคะแนน กลุ่ม H อันดับ 1 บุรีรัมย์มี 3 คะแนน อันดับ 2 และก็ 3 เป็นเมลเบิร์นกับเวนฟอร์เรตมีทีมละ 1 ส่วนอันดับ 4 เซียเจงยังไม่มีคะแนน กลุ่ม J อันดับ 1 เป็นโปฮังมี 3 คะแนน อันดับ 2 และก็ 3 เป็นอุระวะกับอูฮั่นมีทีมละ 1 ส่วนอันดับสุดท้ายฮานอยไม่มีคะแนน และเดี๋ยวทิ้งท้ายกันไปด้วยโปรแกรมนัดต่อไปของ ACL ครับ นัดที่ 2 ของรอบแบ่งกลุ่ม วันจันทร์ที่ 2 ตุลาคมก็จะมีชาจ้าเจอกับอัลไฟซาลีนาซาฟพบอัลซาด AGMK พบกับทางอัลคูวาเซปาฮันเจอกับอัลอิจิฮัตอัลนาเซอร์เปิดบ้านเจอกับ FC อินติกลอลอัลดูเฮลก็จะพบกับเพอร์เซโพลิส วันอังคารที่ 3 ตุลาคมมีอัลไฟฮาเจอกับปักตากออัลอินพบกับทางอัลฮาวเนบาฮอลเจอกับมุมไบซิตี้นาซาจีเจอกับอัลฮิลาลอินชอนยูไนเต็ดเจอกับคายา FC ชานตงพบโยโกมาเอฟมารินอสคาวาซากิฟอนทาเล่เปิดบ้านเจออูซานฮุนไดแล้วก็ BG เจอกับทางยะโฮ วันพุธที่ 4 ตุลาคมแบงคอกเปิดบ้านเจอชอนบุ๊กคิชิพบไลออนซิตี้เวนฟอร์เรตพบกับทางบุรีรัมย์เซียเจียงเจอเมลเบิร์นโปฮังพบอู่ฮั่นแล้วก็ทางอุระวะเรดเดมอนเปิดบ้านเจอฮานอย FC